อ่ะสวัสดีครับทุกคน หน้าจออยู่เนาะ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อวานเมื่อวันจันทร์นะครับ ก็บอกไปแล้วเนาะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการบริการและสินค้ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะทุกคนก็เปิดอยู่ในหน้าร้อยเจ็ดไปพร้อมกับครูเลยนะ อิทธิพลนะครับ <coughs> อ่ะ ที่เราพูดคือหนึ่งหนึ่ง คืออะไร ก็มีเงินใช่ไหมครับ รายได้ของผู้บริโภค สังคมครับ หน้าร้อยเจ็ด ก็มีรายได้ของผู้บริโภคใช่ไหม อ่ะถ้าคนมีรายได้มากก็จะมีโอกาสเลือกซื้อสินค้า ได้มากกว่า แต่ถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไรครับ คนที่มีรายได้น้อยเนี่ย ก็มักจะเลือกซื้อแต่สิ่งของที่ จำเป็นนะครับ อ่าใช่ไหม อ่า สมมติว่า ถ้า อ่าไม่ต้องสมมติตอนนี้แล้ว ต่อไปอันที่สองก็คือเรื่องของราคานะครับ อ่ะโดยทั่วไปนะครับ หากสินค้าหรือบริการเนี่ยมีราคาถูกนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยจะต้องการซื้อ ซื้อถ้าราคาถูกเราจะซื้อมากหรือซื้อน้อยลูก อ่าก็ซื้อได้มากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดราคาแพงมันจะซื้อได้น้อยใช่ไหมครับ อืม ใช่ครับ ราคาก็มีปัจจัยเหมือนกันต่อการเลือกซื้อนะครับ ครับ ต่อมาคือค่านิยม รสนิยมก็คือความพึงพอใจหรือก็คือความรู้สึกที่เรามีต่อสินค้าครับ ก็คือความชอบหรือไม่ชอบนั่นเอง บางคนอาจจะชอบเสื้อสีชมพู บางคนชอบเสื้อ สีน้ำเงิน บางคนชอบ ใส่กางเกงขาสั้น บางคนใส่กางเกงขายาวอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเรื่อง ค่านิยมก็มีมีผล ต่อมาคือ การโฆษณานะครับ เออโฆษณาเนี่ยมันคือเหมือนที่เราดูในโทรทัศน์อ่ะหรือว่า YouTube อ่ะมันจะมีโฆษณา มามากนะครับ เราจะเห็นว่าโฆษณาหลายอย่างเลย ยิ่งเราเห็นโฆษณา ยิ่งอาจยิ่งสินค้าชิ้นไหนครับ มีการโฆษณามาก ก็จะมีโอกาสที่ผู้เลือกผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยเห็นมาก แล้วก็มีสิทธิ์ที่พวกเราเนี่ยพอเราเห็นในโฆษณาบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้เราเนี่ยในการตัดสินใจซื้อนะครับพูดง่ายๆคือ ยิ่งโฆษณานะครับทำออกมาดีแล้วก็เราเห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะมีผลต่อการเลือกซื้อของเรานั่นเอง ต่อมาครับคือเรื่องความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อเนี่ยก็มักจะมีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อของเราอย่างเช่น เรามักจะเชื่อว่าอะไรครับเอ่อสินค้าชนิดนี้ดีกว่าชนิดนี้ใช่ไหม อย่างเช่นยาสีฟันยาสีฟันมีใคร มีใครใช้คอเกตไหม มีใครใช้มีใครใช้ดอกบัวคู่ไหม ยี่ห้ออื่นอ่ะมีไหม แล้วยี่ห้ออื่นอ่ะตอนนี้ใครใช้อะไรบ้าง อ่ะทำไมหนูถึงคำถามคือทำไมหนูถึงเลือกใช้ยี่ห้อที่หนูใช้อยู่ตอนนี้เพราะอะไร อ่านั่นแหละ มันก็คือ ใช่มันเป็นเรื่องความอะไรครับ อืมความเชื่อ เพราะว่าป๋อบอกว่าป๋อเห็นคนอื่นซื้อเยอะใช่ไหมป๋อก็คิดว่ามันน่าจะดีใช่ไหม อ่านั่นอันนั้นก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะครับความเชื่อ อาจจะมีคุณภาพเข้ามาแหละแต่ว่าพอเราเห็นคนอื่นเขาใช้เยอะเราก็เกิดความเชื่อว่าเอ้ยมันน่าจะดีใช่ไหมครับ รวมทั้งเห็นโฆษณาเขาบ่อยๆด้วยใช่ไหม อ่ามันก็ทำให้เกิดความเชื่อขึ้นมา ต่อมานะครับคือเรื่องฤดูกาล ฤดูกาลเนี่ยสินค้าหรือบริการนะครับบางอย่างเนี่ยต้องขายตามฤดูกาลนะครับถึงจะขายได้ดีอย่างเช่นแอร์ไปขายหน้าหนาวขายได้ดีไหม ไม่ดีครับหน้าหนาวใครจะเปิดแอร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนครับเป็นไงครับ ก็ต้องการหาเนาะบางบ้านถ้าไม่มี ถ้าไม่มีแอร์เป็นไง บางบ้านบางบ้านมีตังก็ต้องไปหาซื้อใช่ไหมครับ ใช่ถูกต้องหรือสินค้าที่เป็นสินค้า อาหารการกินบางอย่างเนี่ย มีตามเฉพาะฤดูกาล มีตามฤดูกาล อะไรบ้างที่มีตามฤดูกาลทุเรียนอย่างเงี้ยออกทั้งปีไหม ไม่จะออกเป็นหน้าฤดูกาลนะครับ ถูกต้อง อืมถูกต้องต่อมาคือคุณภาพของสินค้า คุณภาพสินค้าเนี่ยครับสินค้าหรือบริการเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ยมักจะถูกเลือกซื้อก่อนในบางครั้งเนี่ยครับเราจะต้องดูบางคนเนี่ยเขาเลือกซื้อสินค้าผู้บริโภคเนี่ยเขาจะดูจากคุณภาพ ถ้าเขามาซื้อครั้งแรกว่าโอ้ สินค้าชิ้นนี้คุณภาพดีนะครับใช้แล้วคงทนนานคุณภาพดีใช้เยี่ยมครั้งต่อไปเขาก็จะเลือกซื้อสินค้าที่มันมีคุณภาพดีที่เขาพึงพอใจนี้ฉะนั้นคุณภาพเนี่ยมันจะส่งผลเรียกว่าความพึงพอใจของลูกค้าหรือว่าผู้รับ บริการหรือว่าลูกค้าพวกเรานี่แหละบางครั้งเนี่ยอย่างเช่น เอ่อ ไปซื้อที่สอมาอันนี้ใช้ดีมากเลยที่สอมายี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับซื้อมาใช้ดีมากเลยครั้งหน้าเราก็อยากจะไปซื้อมาใช้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เพราะว่าคุณภาพเขาดี หรือปากกาเงี้ยครับโอ้ปากกานี้เขียนลื่นมากเลยคุณภาพดีหมึกลื่นไม่มีขาดอย่างเงี้ยเออเราก็อยากได้ใช่ไหม อ่ะนี่ก็ ต่อไปนะครับ การคุ้มครองผู้บริโภคอ้าวการคุ้มครองผู้บริโภค การคุ้มครองผู้บริโภค อ่ะ รู้หรือเปล่าว่าผู้บริโภคเนี่ยครับจะมีสิทธิพื้นฐานหรือว่าเขาเรียกว่าการคุ้มครองเนี่ยแหละอยู่แล้วเคยรู้หรือเปล่า ผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองเคยรู้หรือเปล่าว่าเราเนี่ยได้รับความคุ้มครองนะครับ ตามกฎหมาย เคยรู้หรือเปล่า ครับมันจะมีเขาเรียกว่าสิทธิพื้นฐานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองอันนี้อยู่หน้าหนึ่งร้อยสิบ สิ่งที่ อ่าเขาเรียกว่าสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับ สิทธิ สิทธินะครับ สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคเนี่ย ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองกำหนด สิทธิผู้บริโภคไว้ห้าประการดังนี้นะครับก็คือ สิทธิ สิทธิจะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาถึงคุณภาพและที่ถูกต้องนะครับ และพอเพียงเกี่ยวกับสินค้าและบริการก็คืออะไรข้อมูลที่เป็นจริง อย่างเช่น ถ้าของกิน คุณค่าทางอาหารที่เราจะได้รับ คุณค่าคุณค่าที่เราจะได้รับจากสารอาหารนั้นๆรวมทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสารที่อยู่ในนั้นอะไรพวกนี้ครับ คือข้อมูลที่อยู่ในตามฉลากเคยเห็นฉลากสินค้าไหมทุกอันจะมีอยู่ อ่า อ่าถ้าเรามีถ้าเรามีสินค้าหรืออะไรครับที่เป็นขวดเนี่ยลองหยิบออกมาครับแล้วเราลองพลิกไปดูตรงที่มีเขาเรียกว่า อะไรอ่ะพวกหนังสือเยอะมันก็จะมีเขียนอย่างเช่น วิธีใช้ ส่วนประกอบคำเตือนอะไรพวกนี้ครับ คำเตือนเบอร์โทรสถานที่ผลิตอะไรพวกนี้ครับนี่คือสิ่งที่สินค้าต้องระบุนะครับรวมทั้งวันเวลาที่ผลิตและก็หมดอายุนั่นเอง นี่ก็ใช่นะครับ ต่อมาคือสิทธิได้รับสิทธิได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา อ้าวมีอะไรบ้างอย่างเช่นเราไปทำสัญญาซื้อขายรถมันก็ต้องเป็นสัญญาที่เป็นธรรมนะครับเป็นธรรมกับผู้ซื้อและผู้ขายจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียเปรียบนั่นเอง สองสิทธิที่มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการอ่านะครับก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสินค้าและบริการที่หลากหลายนั่นเองนะครับฉะนั้นครับ ครับผม ทำไมถึงต้องทำสัญญาใช่ไหมครับ ถ้าหนูซื้อสดถ้าหนูซื้อสดก็แค่ไปเซ็นโอนมอบกรรมสิทธิ์จาก เจ้าของรถเก่าหรือว่าบริษัทมาโอนเป็นของเรา แค่นั้นครับเพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อขาย การการโดนโกงแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเกิดเป็นการเขาเรียกว่าเช่าหรือว่า ไปผ่อนมันจะต้อง มันจะต้องต้องทำสัญญานะครับแล้วก็มีหลักฐานเพื่อได้ตามตัวได้เมื่อมีคนผิดสัญญาหรือว่า อะไรต่างๆพวกนี้เรามีปัญหาสัญญาตรงนี้จะเป็นตัวช่วยให้กับเราเนี่ยครับในการไม่โดนโกง อ่าพูดง่ายๆก็เป็นอย่างนั้นแหละครับการการโดนโกง ต่อมาครับเพื่อเป็นหลักต่อมาสิทธิ์ได้รับในการพิจารณาและชดเชยความเสียหายในบางครั้ง เอ่อรถที่เราซื้อมาเนี่ยครับมันมีเขาเรียกว่าความบกพร่องความบกพร่องอย่างเช่นมันมีข่าวในสหในสหรัฐครับว่ารถยี่ห้อหนึ่งเนี่ย เอาไปขายไม่ใช่เอาไปเอาไปขายแล้วผู้บริโภคซื้อไปเนี่ยแล้วก็เออแล้วปรากฏว่าหน้าหนาวเนี่ย เบรกมันเหยียบไม่ได้น้ำแข็งไปเกาะเพราะว่าเขาล่องล่องที่เขาเหยียบเบรกเนี่ยที่เป็นคันคันลังมันเนี่ย มันติดน้ำแข็ง มันติดน้ำแข็งมันทำให้เหยียบไม่ได้ฉะนั้นเขาจะต้องเรียกคืนแล้วก็ชดเชยด้วย แล้วก็ต้องชดเชยอย่างประเทศไทยก็มีเหมือนกันอย่างเช่น เอ่อ มันจะมีมันไม่ค่อยเจอกรณีเท่าไหร่ อะอย่างรถอะอย่างรถยนต์อะอย่างโทรศัพท์ที่มีปัญหามันก็คือการเคลมได้การเอาไปเคลมได้ที่จะมีพวกรับประกันอะไรพวกเนี้ยถ้าเราซื้อสินค้าโทรศัพท์เราเขาจะบอกว่าเอ้ยโทรศัพท์เครื่องนี้รับประกันหกเดือนนะอันนี้รับประกันหนึ่งปีนะเคยไหม อ่าถ้าถ้าเกิดมันเกิดเหตุเขาเรียกว่าอยู่ดีมันก็แฮงก์ไปเองโดยเราไม่ทำอะไรเลยอันเนี้ยแสดงว่าเครื่องมีปัญหาเขาก็ต้องรับผิดชอบให้เรานะครับใน เรียกว่าวงเวลาที่เขารับประกันให้เรา เออแต่ไม่ใช่ประกันสองปี ปีที่สามเสียแล้วไปเคลมไม่ได้นะครับ มันก็อยู่ในวงของมัน ต่อมาคือสิทธิที่สิทธิสิทธิได้รับความปลอดภัยจากการใช้บริการแล้วก็สินค้าอ่ะ ตรงนี้ก็คือสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยครับมันต้องมีความปลอดภัยมันต้องมีเขาเรียกว่าเครื่องหมาย เครื่องหมายต่างๆนะครับในการที่จะ ลองรับรองไอ้ตรงเนี้ยข้อสุดท้ายอ่ะสิทธิได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการพวกเนี้ย มันก็ต้องมีเครื่องหมายในการกำกับ กำกับนะครับที่รัฐเนี่ยจะต้องกำกับดูแลครับอ่ะพูดถึงสิทธิพื้นฐานหน้านี้ลืมเปิดไป ก็มีอยู่ห้าข้อก็คือสิทธิที่ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าชิ้นนั้นการพัฒนาที่มันต้องถูกต้องและก็มากพอนะครับสองคือสิทธิ ความมีอิสระในการเลือกเลือกซื้อสินค้าและบริการสิทธิ ที่จะได้รับความปลอดภัย สิทธิในความเป็นธรรมในการทำสัญญาแล้วก็สิทธิได้รับในการพิจารณาแล้วก็ชดเชยความเสียหายนะครับต่อมาคือเครื่องหมายเหล่านี้ที่ครูเปิดให้เห็นเนี่ยมันคือเครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมายรับประกันนะครับต่างๆทีนี้มันมีอะไรบ้างล่ะเรามาดูเครื่องหมายอันแรกก่อน มีอะไรบ้างอ่ะอันแดงๆนะครับอันแดงๆอันแรกเลยเขาเรียกว่า เครื่องหมายอันนี้อยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเปิดยัง อ่าหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับอ่ะ พวกนี้เป็นสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกให้ทราบถึงคุณภาพมาตรฐานของสินค้าและก็บริการนั้นๆครับ บริการนั้นๆนะครับตามที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยกำหนดอันแรกนะครับ สีแดงเราเรียกเขาว่าเครื่องหมายมอกหรือเครื่องหมายมาตรฐานเป็นเครื่องหมายแสดงสินค้าได้รับมาตรฐานการผลิตมอกมันย่อมาจากคำว่า มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหมายถึงข้อกำหนดทางวิชาการที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอนะครับชื่อย่อกำหนดเพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ผลิตก็คือมาตรฐานนะที่ภาครัฐเนี่ยเขากำหนดให้ในอุตสาหกรรมอะไรที่อยู่ในอุตสาหกรรมอย่างเช่น หมวกกันน็อก อะไรพวกนี้หมวกกันน็อกมันก็ต้องมีมาตรฐานนะครับให้มันแข็งให้มันแข็งแรงคงทนนะครับไม่ใช่ ใส่ไปหัวฟาดพื้น โป๊ะ ไม่ใช่แบบหมวกกันน็อกกระแทกปึ๊กนิดเดียวหมวกกันน็อกไม่ได้ช่วยเลยเลยนะครับลงไปพื้นแตกแตก เออนะครับหมวกกันน็อกฉะนั้นส่วนมากผลิตผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอุตสาหกรรมอ่ะอย่างเช่นพวกความปลอดภัยอย่างเงี้ย safety belt ถุงลมนิรภัยอะไรพวกนี้มันต้องมีเครื่องหมายมอกนะครับหรือ อะไรที่มันเกี่ยวกับความอันตรายต่างๆเคนอะไรพวกเนี้ยกูก็นึกไม่ออกแล้วมีอะไรบ้าง นึกนึกออกนึกออกที่สุดก็ปลั๊กไฟอะปลั๊กไฟมันก็ต้องมีมาตรฐานของมันอะไม่ใช่เกี่ยวปุ๊บระเบิดใส่หน้าอะไรใช่ไหมครับ ครับ ต่อมา เครื่องหมายที่สองนะครับเครื่องหมายที่สองในหนังสือเรา เขาเรียกว่าอย อ่ะอันแรกนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินก็เรียกว่าสมอนะครับเป็นเครื่องหมายแบบเดียวกันอุตสาหกรรมนะ สมอจะเป็นสีน้ำเงินต่อมาอย อยนะครับอยก็คือไอ้แถบอันเนี้ยไอ้แถบ แถบแถบเล็กๆอ่ะที่เป็นตัวเลขเห็นไหม อันนี้เป็นเครื่องหมายสินค้านะครับที่เกี่ยวกับของบริโภค นะครับสินค้าสำหรับการบริโภคเพื่อรับรองคุณภาพ นะครับผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพิจารณาคณะกรรมการอาหารและยานะครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีความปลอดภัยในการใช้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อาหารและยาอย.นั่นคือย่อจากคำว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนะมันจะเกี่ยวกับอาหารและยาอย.ก็อาหารและก็ยาชื่อย่อ จำง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขไป search ครับในแถบอย.พวกเนี้ยในเว็บเรียกว่าอย.ครับมันจะขึ้นเลยว่าสินค้าชิ้นนี้มันได้รับมาตรฐานไหม หนูจะเห็นเป็นแถบใช่ไหมเป็นแถบเนี้ยอันนี้คือตัวเลขเราไป search ได้นะ ถ้ามันได้ถ้ามันเป็นตัวเลขที่ถูกต้องเขาไม่ได้มั่วขึ้นมานะครับหรือว่าหลอกเรานะมันจะขึ้นอยู่ในฐานข้อมูลของเว็บอย.ต่อมา ต่อมานะครับบนสไลด์ครูบนสไลด์ครูบอลนะครับอันนี้เรียกว่าเครื่องหมาย โอท็อป อันที่สี่ โอท็อป ก็คือสินค้าอะไรครับพื้นบ้าน สินค้าพื้นบ้านนะครับเขาเรียกสินค้าพื้นบ้านหรือว่าสินค้า โอท็อป เคยเห็นตราสัญลักษณ์นี้ไหม ไม่ใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า โอท็อป เออข้าเคยเคยกินน้ำพริกจากสี่เหลี่ยมมันจะมีเครื่องตาตาเนี่ยอยู่ เรียกว่าเครื่องหมายโอท็อปก็คือสินค้า ท้องถิ่น เออสินค้าที่อยู่เกิดในที่ในท้องถิ่นเป็นของโอท็อป ต่อมาครับ อันที่ห้า ฮาลาลเห็นไหมบนหน้าจอครูฮาลาล ฮาลาลที่เป็นตัวหนังสือที่เป็นภาษาไทยยืดๆกรอบ กรอบรูปเพชรอ่ะเห็นไหมแนวนอนอ่ะ ฮาลาลเป็นเครื่องหมายที่เกี่ยวกับอะไรรู้ไหม เครื่องหมายที่เกี่ยวกับ การใช้สินค้าอ่าถูกต้องครับ ที่รับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย นั่นเองเพื่อรับรองว่าสินค้าชิ้นนี้ชาวมุสลิมสามารถบริโภคได้นะครับสามารถซื้อมาบริโภคได้ นั่นเองนะครับ อ่าก็คือถ้ามีเครื่องหมายนี้แสดงว่าชาวมุสลิมใครที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถซื้อไปบริโภคได้นะครับไม่ผิดหลักศาสนา ต่อมานะครับบนหน้าจอครูเขาเรียกว่าเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้ามันเป็นฉลากที่บ่งบอกถึงระดับการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะและข้อมูลเบื้องต้นของเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่น ค่าใช้จ่ายตลอดปีอ่ะมันก็จะมีเขียนว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านี้เฉลี่ยแล้วมันจะปีหนึ่งตก ปีละกี่บาทกี่บาทก็ว่าไปนะครับ ถ้าฉลากประหยัดไฟเนี่ยมันมีห้าระดับเลยนะระดับหนึ่งก็คือประหยัดน้อยสุดนะครับเบอร์ห้าก็คือประหยัดได้มากที่สุดส่วนมากเราจะเลือกประหยัดแบบไหนเอาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ห้า อ่าเบอร์ห้าสิครับเพราะประหยัดไฟใช่ไหม ถูกต้องครับ อ่ะ อันนี้บนหน้าจอนะครับเป็นเครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม สีล้อมกับอันที่สองสีเหลืองคือมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัยต่อมาครับในหนังสือไม่มีในสไลด์นะครับ ในหนังสือตัวอย่างเครื่องหมาย การให้บริการอ่ะอันแรกอันเนี้ยถ้าไปตลาดพวกเราจะเคยเห็นตลาดที่บรรทัดเครื่องหมายปลอดอาหารปลอดภัย มันเป็นสัญลักษณ์ที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ ออกให้กับร้านค้าที่จำหน่ายอาหารสด ในตลาดสดหรือซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อรับรองคุณภาพว่าอาหารนั้นปลอดภัยนะครับกินไปแล้วท้องไม่ร่วงไม่ตายนะครับ ไม่ใช่ดูหนังสือโบราณกันครูบอกว่าโบราณกัน หนังสือหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เห็นไหมอาหารปลอดภัย นะครับมันไม่มีหนังสือนะ อันที่สอง นะครับอันที่สองที่เป็นรูปต้นไม้มันคือเครื่องหมายเครือข่ายห้องสมุดสีเขียวมันเป็นสัญลักษณ์ที่เกิดจากความร่วมมือของห้องสมุด ที่ให้ความสนใจด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งห้องสมุดที่ได้รับเครื่องหมายอันเนี้ยเป็นห้องสมุดที่เน้นอนุรักษ์พลังงานแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือเครื่องหมายอันเนี้ยอันที่สองเนี่ยในหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยอันล่างสุดอ่ะมันคือเครื่องหมายที่ให้กับห้องสมุดนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องการเรียกว่าอนุรักษ์พลังงานอะไรพวกเนี้ยคือใช้ พลังงานสะอาด ประมาณเนี้ย อ่านี่หลักเกณฑ์ในการเลือก ต่อมาหลักเกณฑ์นะครับในการเลือกที่ว่าเราจะเลือกสินค้ายังไงเมื่อสักครู่นะครับเป็นหลักเกณฑ์ที่ผู้บริโภคเนี่ย เขาใช้กันนะครับต่อมาแล้วเราจะตัดสินใจยังไงในการเลือกใช้สินค้าบริการเรามาดูกันนะครับ ดูกันอย่างคร่าวๆ อ่ะ หน้าหนึ่งร้อย สิบสอง นะครับดูบนหน้าจอครูตามไปก็ได้ มันก็สรุป อ่าร้อยสิบสองครับมันก็จริงก็สรุปตามนี้แหละมันไม่มีอะไรมากมายหรอกอาจจะเดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มแล้วกัน หนึ่งนะครับคือเรื่องความจำเป็นนะครับการเลือกซื้อสินค้าและบริการเนี่ยมันต้องคำนึงถึงความจำเป็นเป็นอันดับแรกนะครับเพื่ออะไร บางครั้งซื้อสินค้ามาไม่ได้จำเป็นเลยนะครับเก็บเอาไว้แรมปีไม่ได้ใช้เหมือนเราซื้อไปก็เสียตังค์เปล่าใช่ไหม ใช่ไหมครับ บางครั้งเราเห็นสินค้าลดราคาครับ ลดราคาไปซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้เลย ใช่ไหม เอ่อ อย่างเช่น เราไปซื้ออะไรนะ มันมีมันมีหลายอย่างที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันถูกเนี่ยบางทีเราก็ไปซื้อแล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันถูกจังเลยแต่ว่าเราลืมไปว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้มันใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องใช้เขาอย่างเช่นสีน้ำอะไรเงี้ยโอดเรียนทั้งปีไม่เคยได้ใช้สีน้ำเลยใช้แต่สีเทียนใช่ไหมสีชอล์ก ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้มันก็เขาเรียกว่ามันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นใช้ฉะนั้น สิ่งแรกก็คือคำนึงถึงความจำเป็นมันก็จะเป็นพวกปัจจัยพื้นฐานต่างๆยาอาหารอะไรพวกเนี้ย ที่เราซื้ออยู่เป็นประจำอยู่แล้ว สองคือการ เปรียบเทียบคุณเปรียบเทียบราคานะครับสินค้าเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อใช่ไหม มันก็สามารถเปรียบเทียบได้ เราก็จะเลือกซื้อสินค้าที่มันมีราคาที่ว่าถูกกว่าเสมอใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็คงไม่ซื้อของแพงกันใช่ไหมครับ อ่าเราเลือกซื้อสินค้าแต่การเปรียบเทียบราคานั้นมันต้องเอาไป ตัดสินใจควบคู่กับเรื่องอะไรครับคุณภาพสินค้าและบริการใช่ไหม บางครั้งราคาที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็เกิดจากปริมาณที่ไม่เท่ากันด้วยหรือ คุณภาพใช่ไหมครับ เคยไหมซื้อสีมาถูกมากเลยแต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าทำไมเหมือนโดนหลอก เคยไหมครับซื้อสินค้ามา เคยไหมครับซื้อมาโอ้โหมันรู้สึกว่าทีแรกก็รู้สึกว่าถูกแต่พอซื้อมาจริงๆแล้วรู้สึกว่าทำไมเหมือนโดนหลอก อันนั้นครับ เราก็ไม่ซื้อดิครับ <laughs> เราก็ไม่ซื้อ นะ เราก็จะไม่เลือกซื้อสิครับ ถ้าแพงขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเราเผลอ ก็ซื้อมาครั้งแรกก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะแล้วครั้งต่อไปจะซื้อไหมล่ะ อ่าไม่ซื้อแต่ของพวกเนี้ยมันสามารถหาหาข้อมูลได้ในเว็บใช่ไหม มันสามเดี๋ยวนี้มันสามารถหาข้อมูลได้แล้วอย่างเช่นไปหามาเนี่ยไป search เลยว่าสินค้าชิ้นนี้ดีไหมโอ้โหมีคนรีวิวเป็นร้อย ดีไม่ดีแต่นี้เราแทบไม่ต้องไปผจญโชคผจญภัยเองแล้วใช่ไหม อย่างยกเช่นกล่องสุ่มพิมรี่พายเงี้ยโอ้โหมีคนมารีวิวให้ดูเป็นร้อยเลยใช่ไหมครับ เออนั่นแหละหรือสินค้าต่างๆในต่างๆที่เขาซื้ออ่ะโอ้เขามีรีวิวเป็นร้อยเลยเราสามารถไปเลือกดูได้เลยครับว่าเฮ้ยสินค้ามันคุณภาพโอเคเปล่าเขารีวิวว่ายังไง แล้วก็ไปดูจากคนที่ใช้จริงเขาก็จะคอมเมนต์กันใต้ ใต้คอมเมนต์มันไปดูทั้ง YouTube ทั้งเพจพันทิปอ่ะ เยอะไปหมดนะครับเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันหาง่าย อย่างซื้อของออนไลน์อ่ะเธอไม่ต้องไปดูไหนหรอกดูสินค้าเสร็จเชิญนั่งอ่านข้างล่างเลยถ้าคนที่ถ้าคนที่เคยซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ในอนาคตเผื่อซื้อสินค้าออนไลน์นะเธอไปดูคอมเมนต์ข้างล่างเลย ดูแล้วเธอก็จะตัดสินใจได้เลยว่าสรุปแล้วฉันควรจะซื้อดีไหม อ่าต่อมาครับคือถูกต้องตามกฎหมายสินค้าบางอย่างมันเป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมสินค้าเลียนแบบมันผิดกฎหมายนะครับ เออ ลิขสิทธิ์เพื่อปกป้องผู้ผลิตหรือผู้คิดค้นสินค้านั้นๆชิ้นนั้นขึ้นมาอย่างเช่นป๋อทำธุรกิจขายเสื้อผ้าแฟชั่นป๋อคิดเสื้อผ้าตัวนี้มาแบบนานมากแล้วอยู่ดีมีคนมาลอกก๊อปปี้ของป๋อไปป๋อจะยอมไหมล่ะ ก็ไม่ยอมสิครับเพราะเราเลือกเพราะเราทำขึ้นมาเองใช่ไหมเราก็ต้องเอาไปขายเราก็ต้องได้ตังค์ใช่ไหมใครจะมีสิทธิ์มาลอกความคิดเราใช่ไหมครับ แล้วเธอจะเหนื่อยซ้ำสองทำไมอ่ะเขาไม่เหนื่อยเลยนะเขาอยู่ดีเขามาลอกเธอเขาไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วเขาก็ขายได้ตังค์ เรา อ้าวฉะนั้นเธอจะยอมเหนื่อยทุกครั้งใช่ไหมล่ะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องเหนื่อยไงคนที่ก๊อปปี้ลอกเลียนแบบเธอ ฉะนั้นนะครับเขาจึงเรียกว่ามีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้นะครับสินค้าอย่าง iPhone อย่างเงี้ยมันมีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้ครับฉะนั้นมันจะไม่สามารถที่จะ ทำก๊อปปี้ได้นะ iPhone เนี่ยครับบริษัท Apple เนี่ย สร้าง iPhone ขึ้นมาครั้งหนึ่งก็เคยเคยฟ้องร้องกับบริษัท Samsung มาครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนว่าไปทำบางอย่างคล้ายๆเขาอ่ะก็โดนฟ้องร้องเอออันนี้มันเขาเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์ ปัญญานะครับทางปัญญาทางความคิดนะเขาต้องจดเอาไว้นะครับเพราะว่ากันคนอื่นมาลอกเลียนแบบนะครับเพราะคนอื่นไม่ได้คิดแล้วอยู่ดีก็มาลอกเลียนแบบเรามันก็เหมือนกับเขาเรียกว่าชุบมือเปิบอะอยู่ดีก็เอาไปทำเงี้ยไม่ได้คิดเอง ก็คือมาด้วยมือเปล่าเลยครับอยู่ดีก็ไปหยิบเอาไปเฉยเลยความคิดของเราไปเอาไปหาเงินหาผลประโยชน์เข้าตัว มามือหยิบไปเลยอ่ะ ก็เธอคิดเอาว่าก่อนเธอจะทำการบ้านได้เธอต้องใช้ความคิดเยอะไหม เยอะใช่ไหมใช้เวลากับเพื่อนเนี่ยไม่ต้องมานั่งคิดเลยมาลอกอย่างเดียวแล้วได้คะแนนเท่ากัน ถามว่าใครลงทุน เยอะกว่ากันในการออกแรง ต้นฉบับสิครับใช่ไหม ก็คิดง่ายๆ ถ้าเธอถ้าเธอถ้าเธอไม่อยากให้ก็ได้ครับแต่ครูไม่ให้ไม่อยากให้ลอกกันครับ เธอคิดเอาเธอคิดเอาว่าเธอต้องเสียเวลานั่งคิดปวดหัวแล้วคนอื่นมาไม่ต้องคิดเลยเลยแล้วก็ได้คะแนนเท่ากับเรา แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสอนเขาไม่ได้นะการสอนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดการให้ลอกเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่มานั่งเขียนสบายๆครับใช่ไหม อ่ะเธอได้ที่หนึ่งแต่คนอื่นก็ได้เกรดดีนะแล้วถ้าสมมติคนอื่นก็ทำเกรดวิชาอื่นได้ดีกว่าเธอขึ้นมาอย่างเงี้ย รวมแล้วเธอก็ได้ที่สองเลยนะ เธอเรียนวิชาเดียวเหรอเธอเรียนกี่วิชา ฮะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะทำได้ก็ได้วิชาอื่นนะครับพอเขาทำได้คะแนนเก็บเนี่ยมันเท่ากับเราใช่ไหม วิชาอื่นเขาอาจจะทำได้ดีกว่าเรากลายเป็นว่าเราอยู่ที่สองทั้งนั้นที่เราคิดเองในวิชาคณิตเนี่ย แล้วเราก็เสียเปรียบไง อันนี้อันนี้ครูอันนี้ครูไม่รู้นะแต่การลอกเป็นสิ่งไม่ดีครับเพราะว่ามันกินแรงเพื่อน แต่การสอนเพื่อนเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอะไร การสอนเพื่อนเนี่ยเป็นเหมือนการทบทวนตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย อ่าโอเคจบไปแล้วนะครับหลักเกณฑ์ในการเลือกซื้อสินค้านะ ต่อไปครับงาน งานของเราครับจะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสามกับหนึ่งร้อย สิบสี่นะครับ อันแรกนะครับหนึ่งบอกวิธีการเลือกซื้อสินค้าบริการมาห้าข้อโอ้โหสบายเลยห้าข้อ ห้าข้อสบายมาก มีอยู่ในสไลด์ถ้าใครถ้าใครเรียกว่าใครจำได้นะครับบนสไลด์ครูบอลเนี่ย ใครจำได้นะครับบนสไลด์ครูบอลเนี่ย <laughs> ห้าข้อ บนหน้าจอก็มีกี่ข้อแล้วเนี่ย นะครับ บนหน้าถ้าบนหน้าจอถ้าแคปไม่ทันก็สบายไปนะครับแต่ถ้าแคปไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวคุณจะปิดละ <laughs> มีตั้งหกข้ออันนี้มีแค่ห้าข้อเองสบายๆเลยครับข้อสองอ่านสถานการณ์แล้วก็ตอบคำถาม อ่ะก็สถานการณ์หนึ่งสองสามลองอ่านแล้วลองวิเคราะห์ดูครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิทธิสิทธินะครับ ว่าอย่างข้อแรกสุวรรณถูกละเมิดสิทธิในด้านใด อ่ะเราก็ดูมันจะมี สิทธิในด้านใดมั่งจำได้ไหมสิทธิในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบครับการทำ สัญญาการเลือกซื้อสินค้าความปลอดภัยในการใช้สินค้าแล้วก็ การชดเชยนะครับจากการเสียประโยชน์จากสินค้านะครับอ่าเราก็อ่านดูแล้วก็ดูว่าเอ้ยมันเข้าข่ายด้านไหน เอ่อผิดสัญญาหรือเปล่าหรือ ได้รับข้อมูลไม่เพียงพออะไรพวกเนี้ยหรือสินค้าไม่ได้มีความปลอดภัยอะไรเลยเราก็ดูครับอ่านแล้วก็เราก็ลองวิเคราะห์มันจะเป็นหนึ่งด้านอันนี้ จะอยู่ควบคู่นะครับข้อมูลจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะ ก็คือสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับลองดูว่ามันด้านไหนมันน่าจะเป็นด้านไหนนะครับ เขียนมาให้ครบนะครับ ข้อสามนะครับระบายสีเขียวนะครับลงในช่องว่างหน้าข้อความที่ถูกต้องและระบายสีแดงในช่องว่าง หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องมันจะมีข้อความมาห้าข้อความนะครับมันจะมีข้อถูกกับข้อผิดถ้าข้อถูกให้ระบายสีเขียวถ้าผิดให้ระบายสีแดงนะครับ อ่ะก็ลองดูมันเป็นเรื่อง สัญลักษณ์สัญลักษณ์เรียกว่ามาตรฐานสินค้านะครับ ไม่น่าจะยากอะไรมาก หน้าจอไหน <laughs> ข้อสี่ข้อสี่นะครับอ่านข้อความการเลือกซื้อสินค้าแล้วก็บริการได้เหมาะสมหรือไม่นะครับมันจะมีสิบ สิบสถานการณ์ให้เรา ถูกผิดเขียนถูกผิดถูกผิดถูกผิดนะครับ อ่ามันจะมีสถานการณ์เราก็อ่านว่าเอ้ยมันเขาเลือกซื้อสินค้าแล้วบริการได้เหมาะสมเปล่าถ้าเหมาะสมก็ให้ถูกถ้าไม่เหมาะสมก็ให้ผิดนะครับ อ่ะโอเคมีหน้าหนึ่งร้อยสิบสามกับหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับโอเคจบ